สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกค้ามารีวิวตัว Smart Cab นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นเกรด Mid นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ ซึ่งความพิเศษของเขาก็คือจะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังนะครับภายใน แล้วก็มีเบาะปรับไฟฟ้าด้านผู้ขับขี่นะครับแปดทิศทางครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับไปชมรอบคันของรถคันนี้กันเลยครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว Smart Cab ยกสูงนะครับ เกรดรุ่นเขาก็คือเป็นเกรดรุ่น Mid นะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วเกียร์ออโต้นะครับ เขาจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วนะครับผม จุดเด่นที่ผมแนะนำไปนะครับ จุดเด่นของเกรด Mid นะครับ เขาจะได้เซ็นเซอร์นะครับ กะระยะด้านหน้าครับ แล้วก็จะมีตรงอยู่ตรงกันชนท้ายด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับไฟหน้าเขาจะเป็น แอล อี ดี Projector นะครับผม แล้วก็จะมี Daytime Running Light ครับ ถัดลงมาจะเป็นไฟตัดหมอกครับ กระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำพร้อมแถบโครเมียมขนาดใหญ่ครับ โลโก้ Toyota ครับผม ตัวเซ็นเซอร์กะระยะครับ สำหรับล้อของเขานะครับ จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับผม กระจกมองข้างครับ จะเป็นกระจกมองข้างแบบโครเมียมครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ built-in กระจกในเกรดรุ่นนี้นะครับ จะสามารถปรับไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าได้ด้วยครับ มือเปิดประตูด้านนอกจะเป็นสีโครเมียมครับ ชายบันไดด้านข้างจะเป็นสีดำด้านนะครับผม ความจุถังน้ำมันของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรครับผม ด้านข้างจะมีสติ๊กเกอร์ Prerunner ครับ กันชนท้าย two step ครับ ขึ้นลงสะดวกครับ แล้วก็อีกจุดเด่นของเขาคือมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายด้วยครับ มีถึง สี่ จุดด้วยกัน สำหรับฝาท้ายจะเป็นแบบเปิดปิดธรรมดาครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามครับ กระจกด้านหลังนะครับ จะมีระบบไล่ฝ้ามาให้ด้วยครับ อันนี้จะเป็นดีไซน์รถเต็มๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นตัว Smart Cab ยกสูงครับผม สำหรับภายในตัวรถรุ่นนี้นะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับ จะได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีเทาครับ เบาะคนขับนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ปรับได้ แปด ทิศทางด้วยกันครับ สำหรับแผงประตูด้านข้างนะครับ ตรงวางแขนจะเป็นแบบหุ้มหนังด้วยครับ แบบ soft touch นะครับ บุนุ่มครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกครับ พับเก็บแล้วก็ปรับไฟฟ้า แล้วก็มีปุ่มเลื่อนขึ้นลงกระจกด้วยครับ กระจกด้านข้างของผู้ขับขี่นะครับ จะสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ออโต้ครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้จะให้ถุงลมนิรภัยมาถึง สาม ตำแหน่งนะครับ จะให้มาคู่หน้าแล้วก็หัวเข่าด้านคนขับครับ สำหรับตัว Smart Cab นะครับ จะสามารถเปิดได้ถึง เก้าสิบ องศา สะดวกแก่การขึ้นลงหรือบรรทุกของได้เลยครับ เขาจะได้เป็นเบาะหนังครับ ตรงนี้จะเป็นจุดปรับไฟฟ้านะครับ จะได้เฉพาะเบาะผู้ขับขี่นะครับ ปรับไฟฟ้าส่วน ของผู้โดยสารจะเป็นแบบมาตรฐานครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ เดินด้ายด้วยสีเทาครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ควบคุมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ครับผม สำหรับเครื่องเสียงนะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธแล้วก็ Apple CarPlay Android Auto และยังมีระบบ T-Connect มาให้ด้วยครับ ระบบปรับอากาศยังเป็นแบบมาตรฐานนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เกียร์ออโต้จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดครับ ไฟส่องแผนที่แล้วก็เป็นที่เก็บแว่นตาครับ ตรงนี้จะเป็นไฟส่องสว่างในห้องผู้โดยสารนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจที่ต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับรถ Toyota เพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถเก๋ง หรือว่ารถอเนกประสงค์ต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือขอข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ โทรที่เบอร์โดยตรงเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ด หก สอง เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ผมแพนธีรศักดิ์ที่ปรึกษาการขาย Toyota ขอนแก่นยินดีให้บริการทุกท่านครับ